สวัสดีครับ การยุบวงในรอบปี 2023 เนี่ย ก็มีจำนวนราว 10 วงได้เลย แต่เหตุผลที่นำมาสู่อันดับที่ 2 ในปีนี้คือ Last Idol Thailand เนื่องจากว่าเป็นประสานทางญี่ปุ่นเนี่ยไม่ ได้ ก็เลยต้อง ประกาศอย่างยิ่งใหญ่เลยล่ะยุบวงอย่างเป็นทางการ แล้วก็มีการโอน สมาชิกที่เหลือเนี่ยไป Rabbit Moon หมดแล้ว นอกจากนี้แล้วยังมีวงที่ยุบเนี่ยก็มีไคบุสึเพราะว่ามีเรื่องของ ความฝันที่ไม่เหมือนกันเช่นเดียวกับ Paintbrush แล้วก็ยังมีวงที่ ต้องยุบ แล้วก็มีไอริสเนี่ยที่ยุบเพราะว่าเกิดข้อคอรหา เมโล เนี่ยก็คือเป็นวงน้องใหม่ซึ่งมาจาก วง Miracle เดิมที่ยุบไปแล้ว กล่าวได้ว่า Miracle ก็ยุบวงลงเพราะว่าครบสัญญา คล้ายๆกับอันดับที่เรื่องที่แล้ว แต่ที่ คล้ายๆกับเรื่องที่แล้ว ส่วนที่ เอยหรือที่ยากับปานันเนี่ยสองคนเนี่ยยังอยู่ที่อยู่เนี่ยเพราะว่าน่าจะมาจากวงเดิมก็คือ Miracle ซึ่งยุบไปแล้ว เมื่อ เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ถูกผิดก็อีกเรื่องนึงเพราะว่า เดี๋ยวต้องเช็คจาก ตาราง อีกทีหนึ่งเพราะว่า จะได้ถูกต้อง ก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เรื่องใหญ่มากเนี่ยเรื่องของ BNK เนี่ย อันดับหนึ่งเลย สำหรับกับงานแกรด ของคนสำคัญนะครับ สำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ